ตอนนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์แม่เรากันนะคะทุกคน มาแล้วจ้า ของขวัญวันเกิดจ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะนะคะว่าคนสวยซื้ออะไรให้ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลย ชรึบ จะเป็นของที่เราอยากได้หรือเปล่า เพราะว่าแม่เคยพูดกับน้องว่าแม่อยากได้ แต่น้องสั่งมาน้องไม่บอกนะคะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นของที่เราอยากได้ไหม ว้าว รองเท้า ก็สวย สวยอยู่ไหนอะ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนว่าเป็นหยังคือน้องคือซื้อรองเท้าให้ เพราะว่าแม่ น้องถามว่าวันเกิดแม่ แม่อยากได้อะไร แม่ก็บอกว่าแม่อยากได้รองเท้าผ้าใบใหม่ น้องก็เลยสั่งให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกสาวนะคะ อุตส่าห์เก็บเงินซื้อให้แม่นะคะ ราคาก็ไม่แพงมาก แต่ว่านางตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะเก็บเงินซื้อให้แม่นะคะ เป็นของขวัญจากลูกสาวคนสวยค่ะ สวยมาก โอ้ ไซส์อะไรนี่ 38 พอดีเป๊ะ เป๊ะเวอร์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดนะคะ